เออเออ
นั่นเด้
ฮะ
โอ้ยมืดมาได้กับพากันคุ้มทายเนาะมึงเจ้ากระเดย
คันคอยลมอยู่เด้ออยู่ในหน้าที่อยู่เลยคนไหนตักให้เขาปล่อยว่าบอกเขาว่า
เอามันมีหมาอยู่เมืองนั้นดิ
มันไหวอีกแบบ
เออ มันดิโอ้ยขย้อนมันอันนี้ห้าอยู่เด้อ
โอ้ยลูกนอนนี่ลูก ลูกเขาจะแล่นมาหาเขาบ่ที่บ้านเลย
เออ ไปแม่ลูกไปไปเออ
มันให้บ่ได้มันบ่ได้เป็นเมียอยู่ได้มาแบบนี้
นี่แหละ
ต้องได้กินยาพักผ่อนกินยานอนพักผ่อน
แม่แกกันได้ไหมนั่น
เออเออเออสั้นมาหันละ
ต้นแตกเมื่อ
หมอดอกยังหลายอยู่ สิได้กินข้าวกินยา แล้วก็พักผ่อนนะคะ คือหมอให้พักผ่อนหลายๆ คือปอดกระซ้อมีอาการไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ต้องกินจ้าไม่ได้ไปหาหมออีกมื้อเช้าหายไวๆนะคะ
ไม่ไม่จานดัง
บอสกระซ้อดูแลตัวเองนะคะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยหายไวๆนะคะบ๊ายบายเขาสิลงตีไหนมาตกลงกันก่อน
เขาลงตีหาเนาะ
เออตีหาเด้อ
เออ
ต้องคอยตัดมือบ้านเนี่ย
อื้อหือ
คอยตัดมือบ้านเนี่ยคอยเลยขี่คานเด้อ
เขาลงตีหาเนาะ
มันตัดเราวันที่สิบสองเนี่ยของข่อย
เอาก็สิตันอ่ะ
เป็นกำลังใจให้บอสกับซอให้ซอ
แต่ของข่อยกำหนดวันที่สิบสอง
หนึ่งเดือนหนึ่ง
ให้บอสถ่าย เดินทางปลอดภัยเด้อ
จะปิดไปที่ว่าพื้นพ้น
บอสเดี๋ยวปลอดภัยครบสามนาที
โอ้ยมันบ่เกี่ยวกับสามที่หรอก
เอาฉันสิ
ฉันยังบ่ฮอดสองนาทีหนึ่งจังเอา
บอไปจ้าพี่น้อง
โอ้ย